สวัสดียามเช้าค่ะ ที่นี่สตูลนะคะ ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ ยามเช้านะคะ ดูบรรยากาศนะคะ มาออกกำลังกายนะคะในยามเช้า นะคะ ที่พักวารินนะคะ ตอนนี้ยังไม่6 โมงเช้านะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ บรรยากาศนะคะ วันนี้ มืดฝนนะคะ วันนี้บรรยากาศมืดฝนนะคะ ไม่มีแดดนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ วันนี้อากาศไม่แจ่มใสนะคะ เมื่อคืนฝนก็ตก ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
กะหรี่พับไหมคะ10 บาทกะหรี่พับ
ไม่เอาค่ะ
ทำใหม่ๆสดๆเพิ่งทำกะหรี่พับ10 บาท มีถั่วแปะมีกะหรี่พับ10 บาท
เขาบอกให้ดูโรงเรียนนะ คอยดูโรงเรียนนะ
คนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใคร จะยอมให้เธอไปทั้งใจ จะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาก็แค่คนเดียว อย่าทำให้เสี้ยวเลี้ยวลบได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจ จะมอบให้เธอไปทั้งกาย ขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยต้องเอาเธอ
จะไม่ได้มากับใคร ใช่ไม่รู้ว่ายังไงเธอชอบอะไร แต่หาเเธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีดีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักที่จะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันอีกนะ เธอเข้าใจในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบางทีนั้นอยู่ลำบากเราอยากมาแพงเงินทองไม่พอใช้ก็คงไม่มากนัก